สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปของ oatonline นะครับ คลิปนี้ยังไม่ใช่คลิปสินค้านะครับ แต่มาบอกเพื่อนๆที่ส่งการบ้านผม นะครับ ว่าทำผิดเป็นยังไงนะฮะ เช้าเมื่อวานนะครับ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เราทนนะฮะ ทนในการสมัครคือบอกตรงๆเรื่องนี้หนึ่งก็คือว่าการสมัคร Amazon นี้ไม่ได้โชคดีทุกคนนะครับ บางคนนี่ สมัครปุ๊บ ส่งบัตรประชาชน ส่ง statement ผ่านเลย แต่หลายๆคนเนี่ย Amazon ขอเอกสารขอบิลต่างๆ ไม่ผ่านนะฮะ แล้วพี่คนนี้เขาอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะฮะ จะทำอะไรก็ลำบาก จะทำอะไรก็ต้องไปหาดใหญ่ ไปสงขลาอะไรประมาณนี้ โห Amazon ขอกระทั่งบัตรเครดิต ซึ่งเขาไม่มีบัตรเครดิต ก็เราก็พยายามกันมาประมาณ 4-5 เดือน เมื่อวานผ่านนะ โอ้โห แทบตายนะฮะ แทบจะลืมที่สอนครั้งแรกกันไปหมดแล้ว และแกก็ลืมจริงๆ ผมก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างว่า คนส่งการบ้านผิดเป็นอย่างไรนะครับ แกก็บอกมาว่าแกสนใจเนี่ยธุรกิจแรกเลยนะครับ Whiteboard Pens ซึ่งเราก็คิดแหละบ้านเราก็ต้องคิดว่าเป็นปากกา whiteboard อะใช่ไหม Whiteboard Pen นะครับ Whiteboard Pen ซึ่ง Whiteboard Pen เนี่ยถามว่าขายดีไหม มันก็ขายดีแหละนะครับ แต่ พอผมไปเช็คนะครับ Whiteboard Pen ครับ คนไทยอ่ะเราคิดว่า Whiteboard Pen แต่อเมริกาชนครับ เขาหาคำว่า Whiteboard Pen เนี่ยแค่ 210 คนใน 1 เดือนที่ผ่านมา ตอนที่เราวิเคราะห์ผมจะพูดเสมอนะครับ ให้หา keyword ที่คน search เยอะที่สุด คน search 210 นี่มันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ จริงๆนะ นี่แล้วดูนะ แนวโน้มเดียวกันเลยครับ เดี๋ยวพอเรามาเข้าเป็นที่ Keyword Planner นะครับ ดูนะ ผมเอาคำว่า whiteboard pen นะครับ มาค้นหาต่อที่ Keyword Planner นะครับ เนี่ยฝรั่งมันไม่หาจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราจะวิเคราะห์อะไรนะครับผม ดูนะ USA นะครับ เราจะวิเคราะห์อะไรเนี่ย เราต้องหาข้อมูลก่อนเลย แล้วเราก็รู้ต้องควรรู้ด้วยว่า ฝรั่งเนี่ยเขา สินค้าตัวนี้เขาใช้คำว่าอะไรเป็นหลัก เนี่ยกราฟมันเหมือนดูดีนะ แต่คุณดูเด็กคนหาแค่ 3,000 จริงๆ ถ้าจะทำ Amazon นะ คนหาน้อยมากนะที่เดือนไหน เดือน August มีหลายเหตุผลได้ August นะครับ แต่ปีนี้มันมีหลายหลุมหน่อยนะฮะ 4,000 ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แต่คนหาน้อยครับ keyword นี้ แต่พอเรามาที่ Jungle Scout นะครับ มาที่เมนู Keyword Scout ครับ มันก็บอกว่ามันมีคำว่า dry erase marker นิดนึงพอมันเริ่ม dry erase เนี่ยผมก็ทำแม่งทำแม่งละ เราก็เลยไปหาดูใน YouTube นะครับ ซึ่งมันเป็นแนวปากกาที่สามารถลบได้เหมือนยางลบอะ่ะ เหมือนอารมณ์ดินสอบ้านเราที่มันมีหัว เป็นยางลบแล้วมันเขียนแล้วมันลบได้ ซึ่งถามว่าเทคโนโลยีอย่างเงี้ย ผมก็เชื่อว่าเราก็คงมาหาขายลำบาก แต่คนนิยมมากเลยที่อเมริกา180,000 Expo Marker Dry Erase Whiteboard Marker Dry Erase Dry Erase Eraser จนมาตกคำนี้ครับ Small Whiteboard เออ มันก็ไม่ใช่ Dry Erase ใช่ไหม นี่แล้วคนหา16,000ก็ยังโอเคอยู่16,000นะครับ อ่ะ ไม่ใช่อีก small whiteboard กลายเป็น whiteboard สีขาว ใช่ไหม ก็ไม่ใช่ปากกาตามที่พี่เขาอยากขาย ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้ เออดูไปอีกนะครับ liquid chalk maker เออ อะไรของเขาเนี่ย ก็เป็นปากกา liquid นะครับ ก็ไม่ใช่อีกอะ่ะ เห็นไหม ไม่ใช่อีกนะครับ ก็ต้องค่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆครับ Expo Marker อ่ะ Expo Marker ใช่ไหม มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อารมณ์อย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นปากกาไว้บอร์ดนะครับ ถ้าดูตามรูปการแล้วนะเนี่ยดูดิ กดไปดูมันจะมีรูปเขียนกับกระดานไหม กระดานไว้บอร์ดอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องคลิกเข้าไปดู ก็ไม่น่าใช่ เหมือนจะเขียนบนกระดาษอะไรเลยนะครับ อย่างนี้ ก็ไม่ได้ เห็นไหม เริ่มน้อยแล้วนะเนี่ย เริ่มเหลือสองนี่ก็ยังเป็น dry erase นะฮะ chalkboard เหรอ ก็ไม่ใช่นะ แต่ทำเขาบอกเหมือนชอล์ก แต่ดูแล้วอันนี้น่าอาจจะใช่แล้วแหละนะครับ แต่ประเด็นก็คือเริ่มยาวละ เห็นไหม มันคนเริ่มหาเป็นแค่หลักหมื่นละนะครับ whiteboard marker ไอ้นี่แหละ whiteboard marker ชัวร์สุดตรงสุด แต่คนหาแค่หลักหมื่นคน แต่ก็ไปวิเคราะห์ต่อได้นะครับ นี่คือคำที่คิดว่าตรงที่สุด แต่ของเราอะไอ้ whiteboard ของเราอะ whiteboard pen เนี่ยกลายเป็นว่า whiteboard pen เนี่ยฝรั่งหาแค่ 4,000 5,000 อ่ะลองมาดูเป็นคำนี้ดู whiteboard marker เห็นไหมเป็นหลักหมื่นเห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นหลักหมื่น จุด peak คือ August แต่ปีนี้คุณดูครับ August ปกตินะ August ปี 2017 140,000 8 170,000มันโตขึ้นตลอด 230,000 แต่ปีนี้ทำไมตกยอดมา 149,000 เพราะพอเรามานั่งคิดทบทวน August สินค้าที่ขายดี August เนี่ยจะเป็นสินค้าเปิดเทอมนะครับซึ่งตัวนี้ นักเรียน work ไม่ใช่ work study from home เรียนที่บ้าน เพราะฉะนั้นพอเรียนที่บ้าน อุปกรณ์นี่อาจจะเป็นโรงเรียนต้องซื้อ หรือเจ้าหน้าที่ที่จะต้องซื้อการค้นหามันก็เลยน้อยลงกลายเป็นสินค้าที่แพ้โควิดครับ เพราะเด็กเรียนที่บ้านก็จะเปิดผ่านโน้ตบุ๊ก MacBook iPad อะไรประมาณนี้ กลายเป็นสินค้าที่น้อยลงและ ช่วงนี้มันเพิ่งเลย August มา คุณมาทำช่วงนี้ มันก็เป็นช่วงที่ มัน down ลงแล้วถึงจะ 90,000 80,000 แต่ว่าช่วง peak มันจะเป็น สินค้าประเภทนี้ถ้าผมแนะนำถ้าอยากทำจริงๆก็อาจจะทำปีหน้าประมาณเดือน 5 เดือน 6 แล้วก็รอเดือน peak ถูกไหม เอาเงินเนี่ยไปลงทุนอย่างอื่นก่อน เพราะฉะนั้นกราฟ Keyword Planner ก็ช่วยในเรื่องการวางแผนระยะเวลาในการลงทุนว่าจะเริ่มช่วงไหนดี ส่วน Keyword Scout นะครับ อย่าคิดไปเองครับเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษครับ เราไม่รู้ครับว่าคนอเมริกันอันเนี้ยเดี๋ยวมีคนเรียน ผมที่อยู่อเมริกาหลายคนด้วยนะครับถ้าเกิดดูคลิปนี้ก็ฝากมาคอมเมนต์ว่าจริงไม่จริงด้วยนะ เราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราไม่รู้ครับว่าที่อเมริกาเขาเรียกศัพท์พวกนี้ว่าอะไร มีจำนวนค้นหาเท่าไหร่แต่ถ้าเรามีเครื่องมือดีๆในการวิเคราะห์ เฉลยออกมาให้ได้ว่าเฮ้ยสินค้าประเภทนี้มันมีคำว่าอะไรบ้างการทำตลาดของเราการวิเคราะห์ที่จะเอาเงินไปเม็ดเงินของเราที่จะไปลงทุนเนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพได้สูงขึ้น เลือกสินค้าได้ตรงเป้ามากขึ้นทำ keyword ได้ง่ายขึ้นนี่คือความสำคัญของเครื่องมือที่ผมแนะนำแล้วเมื่อวานเนี่ยผมก็บอกพี่เข้าไปอย่างเงี้ยอธิบายตามภาพไป พี่เขาก็เดี๋ยวก็จะส่งการบ้านสินค้าตัวอื่นแทนที่จะเลือกตัวนี้หรือทำได้แต่คุณใช้ keyword ผิด ตอนวิเคราะห์นี่เราจะเอา keyword ที่ตรงและคนค้นหามากสุดนะครับแต่ว่าถ้าใช้จริงอ่ะไอ้นี้ก็เอาแหละแต่แม่200ก็น้อยไปนิดนึง เราไม่เลือกที่จะไว้ใน title ชื่อหลักของสินค้าแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ ผมให้เพื่อนๆเห็นว่า คนที่ส่งการบ้านผมนะ คนที่เรียนผมนะ ใช้เครื่องมือ Keyword Scout ด้วยครับ และดูครับว่าตัวเนี้ยที่มันคนหาเยอะๆ ตรงไหม และคุณค่อยเอาพวกเนี้ย ไปวิเคราะห์ดู ranking ไปวิเคราะห์ดู Keyword Planner ของ Google นะครับ แล้วก็ส่งมาผมเชื่อว่าประสิทธิภาพในการคัดเลือกสินค้าในการขายบน Amazon ของคุณจะดีขึ้น แล้วก็ศึกษานะครับ ผมบอกเลยว่ากราฟของ Keyword Planner เนี่ย มันบอกอะไรเราได้เยอะ มันบอกอดีต มันทำนายอนาคต มันบอกเดือนที่ขายดี มันบอกน่าทำไม่น่าทำ มันบอกเทรนด์ของแนวนี้สินค้านี้เป็นยังไงในแบบ keyword อื่นๆด้วย มันมีประโยชน์หลายอย่างก่อนที่เราจะลงทุนสินค้า แม้เราจะลงทุนสินค้าแค่หลักร้อยตามที่ผมบอกว่าลงทุนน้อยๆ หาของมา 10 ชิ้นก็พอสั่งของจีนมาเผลอๆต้นทุนชิ้นละ 20 บาท 10 ชิ้นลงทุน 200 บาท แต่มันก็เป็นเงิน และเราไม่อยากเสียเวลาไปลงทุนสินค้าที่มันไม่ work ถูกไหมถึงแม้จะมองว่า200 บาทก็ไม่เป็นไร แต่มันเสียเวลาในการมานั่งทำ keyword นั่งสั่งสินค้า นั่งทำ packaging นั่งส่งสินค้าไปอเมริกา ถึงแม้เงินจะไม่เยอะ บางคนคิดว่าเงินไม่เยอะ แต่มันเสียเวลาครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คัดเลือกสินค้าที่ดูน่าจะ work มันจะเพิ่มโอกาส เพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุน และทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะครับ คลิปนี้ผมหวังว่า จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เรียนกับ oatonline และอยากส่งการบ้านนะครับ ส่วนที่เพื่อนที่ไม่เรียนครับ นี่คือระบบหลังการสอนเสร็จ ตอนนี้นะฮะเราอัปเดตแบบเข้มข้นเลยนะครับ ซึ่งเรามีคอร์สแบบ ebay Amazon แบบจับมือทำเพราะฉะนั้นผมจะเข้มข้นในการเลือกสินค้าให้ แต่ผมไม่ได้เลือกให้นะ ให้คุณทำการบ้านเลือกเองให้เป็น เพราะ ผมอยากให้คุณทำเองเป็น แล้วเราจะมาแตกโจทย์กันว่าไอ้ที่เลือกมามันดูเป็นยังไง แล้วคุยด้วยเหตุผลนะครับ อะไรหลาย ๆ อย่างดูว่า มันสมเหตุสมผลไหม เราควรจะเอาเงินลงทุนตัวนี้ไหม หรือเราจะเอาเงินลงทุนไปลงทุนตัวอื่น แม้จะลงทุนแค่หลักร้อย ที่นี่สอน Amazon แบบจับมือทำแล้วก็ลงทุนให้มันน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ และตัวไหนถ้าเราทำให้มันขายได้แล้ว ค่อยลงทุนเพิ่มนะครับอ่ะ เพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนจบนี้ผมขอบคุณมากเลย เพราะคลิปนี้ผมพูดยาวมากนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจบด้วย ส่วนคนไหนนะครับ หากสนใจเรียน ebay Amazon กับ oatonline ตอนนี้นะครับ เรามีคอร์สแบบจับมือทำนะฮะ เครื่องมือก็ลดราคาให้นะฮะ แถมการันตีคืนเงินด้วย ถ้าคุณเรียนกับเราแล้วขายไม่ได้ นี่คือการทำการบ้านของ oatonline หวังว่าการติวเข้มการบ้านแบบนี้จะเพิ่มโอกาสที่คุณขายได้ ซึ่งผมก็ไม่อยากคืนเงินคุณ ส่วนคุณก็อยากเรียนแล้วมันขายได้ เพราะฉะนั้น เรามีการันตีแบบเป็นประกันให้ด้วยว่า เอ้ย ถ้ามาเรียนขนาดนี้ยังขายไม่ได้ให้ด้วย แต่ผมเชื่อว่าคุณต้องการที่จะขายได้บน eBay และ Amazon นะครับ อย่างเช้าวันนี้จริงๆก็มี พี่อยู่คนหนึ่งนะฮะ แกมาเรียน eBay ก็ เพิ่งขายออกเพิ่งเรียนไปไม่นานเลยคนนี้ สุดติ่งมากนะครับแล้วก็เรียนผ่าน Skype ด้วยนะครับอ่ะสำหรับคนไหนนะครับสนใจอยากเข้ามาคุยอยากเรียน ebay Amazon กับ oatonline นะครับ QR Code ด้านซ้ายครับในคลิปนี้นะฮะ QR Code ตัวที่ 2 จะเป็นกลุ่มรับข่าวสารต่างๆของ oatonline นะครับก็เข้าไปติดตามได้หรือไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com คลิกเพิ่มเพื่อนนะครับเข้ามาคุยกับ oatonline ได้หรือ @oatonline ก็ได้นะครับส่วนฝากด้วยครับฝาก Subscribe ช่อง YouTube ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ oatonline ด้วยนะครับอ่ะมาดูหน่อยเช้าวันนี้นะฮะ ไปถึงไหนแล้วนะครับสมาชิกที่ติดตามช่องนะฮะ YouTube นะฮะ 10,505 แล้วนะฮะทะลุ 10,500 ไปแล้วนะครับทะลุไป 5 คนนะฮะ จริงๆไอ้ตัวเลขนี้มันได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ไม่โตขึ้นกว่านี้ <laughs> เมื่อวานนี้กระโดดมาเลยนะฮะมันอยู่ที่ 10,500 แล้วก็โดดมา 5 คนเลยยังไงก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็คนเก่าๆที่ติดตามเราเสมอมาด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ